มา
Intruder alert! Intruder alert! Red spy is in the base.
สบาย
A red spy is in the base.
เหี้ย spy มันกากวะ โอ้โหแป๊บนึง เหี้ยไม่ตัดที่นะ
สมัยโบราณเนี่ย
อ่ะกูเดี๋ยวกูแปลให้ฟังก็ได้เดี๋ยวกูเป็นคนเล่ามุกก็ได้จะได้ไม่โดนเคลมสักพักวาวแม่งฟ้องกูเลยเหี้ยเรียบร้อย ไอ้เต้มันปิดไอ้นี่ยังไงวะ มันปิดแท็บตอน stream นะปิด
ปิดไหน
toolbar ได้ปะ
ปิดทำไมอ่ะ
ก็คือไม่อยากให้มันแบบเกะกับ stream ให้มันดูมืออาชีพหน่อยมันเข้าใจปะไอสัตว์เอ้ยแท็บ
เคยดูแบบช่องนกติดหรือว่าอะไรพวกนี้ไหม
เอา
ไม่มีใครสนใจอะไรหรอกแค่หรอกตอน
โอเค
โง่ๆเลยเนี่ย
กูอยากรู้มันปิดได้ปะ
ถ้าจะย่อไป
ได้ละมั้งไอ้เหี้ยมันก็แค่ ตัดกับย่อเอาอะ
Taskbar setting ล่างสุดกดไปก่อนมั่วๆเหมือนกัน โอ้โห
คุณต้องมี Windows โอเคโอเคไม่มีอะไรแต่เราจะไม่ตัดตรงนี้ออกเมื่อไอ้เหี้ย
อันนี้คือแบบอันนี้ก็วิธีทำก็ตามใน stream มันไม่ได้เยอะ
สามารถ capture เฉพาะเบราว์เซอร์ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเรามาดู spy เนี่ยเราหลงประเด็นแล้ว
มึงกดอัดไปหรอ
อัดอยู่
โอ้ยจริงเลย
อัดไปหนึ่งนาทีไม่อัดใหม่เลยหวย
Intruder alert! Red spy is in the base.
A red spy is in the base.
ไม่ ไม่เปิดตับผิด
Protect the briefcase!
We need to protect the briefcase.
Yo, a little help here?
All right, I got it. Stand back, son. One, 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 one.
คือเอางี้
ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเชี่ยเลย
เข้าใจว่า รู้จัก spy ปะ
เออทำไม
spy มันสามารถปลอมเป็นใครก็ได้เว้ยเต้
อืมอืม
แล้วคือ เอาง่ายคือตอนเนี้ยมันกำลัง Among Us กันอยู่เว้ย คือ มีหนึ่งในคนเนี้ยเป็น
อ๋อ
โจรชั่ว
หนึ่งในนี้เป็น spy
เออหนึ่งในนี้เป็น spy อยู่เว้ย
Gentlemen,
สวัสดีทุกคน
ก็เดี๋ยวกูภาคไทยให้มา
I see the briefcase is safe.
เฮ้ยเห็นนะ briefcase มันยังปลอดภัยอยู่
It is.
Tell me, did anyone happen to kill a red
แล้วระหว่าง ทางมีใครฆ่า spy สีแดงบ้างหรือยัง
Then
ไม่มีเหรอ
still have a problem.
ทางนั้นแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่เลย
Ooh, big problem. I killed plenty of spies. The dime a dozen backstabbing scumbags.
กูฆ่า spy มาเยอะแยะแล้วไอ้ พวกสวะแทงข้างหลังกระจอกกระจอกอย่างเหมือนมึงไง
Like you.
If you
ไอ้พวกลูกตุ๊ดแทงข้างหลังแบบมึงเนี่ยกูฆ่ามันเยอะแล้วเนี่ย
managed to kill them, I assure
งั้นก็บอกอ๋อ
you they were not like me.
งั้นไม่เหมือนกูแน่นอน
And nothing, nothing like the man loosed inside this building.
แล้วก็เหมือนคนที่กำลังอยู่ในฐานทัพนี้อย่าง
What are you, president?
เยอะสักเลย
แน่นอน คือมันประมาณแบบมันกำลังอวยอะใครมันกำลังอวย spy อะว่า spy เนี่ยเป็นขาที่เก่งมากคนต้องกลัวเว้ย
เออ
Of his fan club?
บอกฮะ
ไอ้เหี้ยปากเกาที่บอกว่าเฮ้ยนี่มึงเป็นประธานแฟนคลับมาเหรอ
เออนี่มันประธานแบบแฟนคลับมึงเหรอ
No,
ไม่
แม่มึงต่างหาก
that would be your mother.
นั่นคือแม่มึงอะคือ spy สีแดงมันไปเอากับแม่ไอ้เหี้ยนี่
No,
เหี้ย
That would be your mother.
เหี้ย
Indeed. And now he's here to
แต่ตอนนี้มันจะเอาตูดมึงเลยไอ้เหี้ย
ตอนแรกเอาแม่มึงอะแต่ตอนนี้มันก็จะมาเอาตูดแล้วแหละ
us. So listen up, boy. Or pornography starring your mother will be the second worst thing that happens to you today.
โอ้ย เจ็บ
Oh! Give me that!
The spy has already breached our defenses.
เข้ามาแล้ว
You've seen what he's done to our colleagues.
เห็นไหมว่ามันทำอะไรกับเพื่อนเรา
เอา
หมายความว่ามึงเห็นไหมว่ามันทำอะไรกับเพื่อน เรา
Seen what he's done to our colleagues.
อ๋อ
มันฆ่าเพื่อนนะ
ทีมเราอะไปหมดแล้ว อันนี้กูแปลเดี๋ยวต่อนี้กูแปล
And worst of all, he
แย่ที่สุด แย่ที่สุดคือ
could be any one of us. He could be in this very room.
เขาอาจจะอยู่ในห้องนี้
He could be you. He
เขาจะเป็นมึงเขาจะเป็นกู
could be me. He could even be.
It was obvious.
ชัดเจนอยู่แล้วไอ้หมอนี่ spy สีแดง
He's the red spy. Watch. He'll turn
คอยดูนะ
red any second now.
กลายเป็นสีแดงภายในอีกไม่กี่วิ
Any second
อีกไม่กี่วินี่แหละ
See? Red.
เห็นไหมสีแดง
No, wait.
โอ้ไม่
That's blood.
นั่นมันเลือดนี่หว่า
So, we still got
เนี่ย
เพราะว่าเรายังมีปัญหาอยู่นี่หว่า
Big problem. All right. Who's ready to go find this spy?
ใครพร้อมที่จะไปหา spy สีแดง
Right behind you.
ข้างหลัง
เหี้ย spy มันปลอมเป็น spy ได้ไหม
ได้
ได้ได้ แต่แบบฝั่งทีมเรามันก็จะสงสัยเขาบอกว่าเอ้ยมึง spy ไม่ปลอมตัวไปฝั่งหนึ่งไว้มึงมาเดินแบบ มาเดินอย่างนี้ทำไม
เยี่ยมไปเลยวะเชี่ย25 ที
เขาเคยเล่น spy อยู่ แต่โง่ไหม
เวลาดูแบบพวก Meet the Team Fortress นี่กูจะชอบแบบว่าแบบเอ้ยอยากกลับเล่น Team Fortress จังเลยเว้ยไอ้แบบพอนั่งกลับไปนั่งเล่นสองตายแบบไอ้ควายกูกลับมาเล่นทำเหี้ยอะไรเกมเหี้ย
เราดูให้หมดเลยไหม
ดูไพโลไหมล่ะเอ้ย
ไม่ต้องแยกคลิปอะคือไอ้เหี้ยแต่หมอต้องตัดแยกแล้วเพราะว่าหมอมันเด็ดเกินไป เพราะว่าเรายังไม่ถึง10 นาทีเว้ยเพราะว่ามันไม่ได้เงิน YouTube เว้ยเราต้องเอา ad revenue
อะไรวะเชี่ย
เฮ้ย
เว้ย sniper ว่ะ
มี
แยกไม่ได้ได้ไงวะ
เฮ้ยมันแยกแต่มันไม่ถึง10 นาทีอะเต้เราต้องเอายอดเงิน YouTube ปะวะ
เชี่ย
อันนี้ sniper นะ
Boom.
ต้องบอกมันได้ sniper ทำอะไรได้
ทำอะไรได้
ฮะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
sniper ก็คือ sniper ไงไอ้ที่เกม
Headshot.
แค่นั้นเหรอมันไม่มีความสามารถพิเศษเลย
เออ
Sniping's a good job.
เคนก็เป็นความสามารถพิเศษแหละการ
มึงจะแปลไหม sniper
เขียนไป
อะไร
มึงจะแปลไหม sniper ให้กูแปล
เอาแปลอะไร
It's challenging work, out of doors.
มันก็เหมือนมันแนะนำกับเราแบบเฮ้ย แบบงาน sniper เดี๋ยวโหงานมัน
I guarantee you'll not go hungry,
ท้าทายแล้วเนี่ย
because at the end of the day,
แบบ
long as there's 10 people left on the planet,
ผมเพราะวัน สุดท้ายเนี่ยไอ้แบบสุดท้ายสุดของวันมันก็จะเหลือแค่สองคนนะก็คือแบบว่าเป้าหมายกับตัวเองเนี่ยคือถ้าไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องตายอยู่ดี
ไม่คือมุกตรงเนี้ยคือแบบมึงเข้าใจว่ามันตลกที่แบบมึงเป็น sniper แต่แบบมึงอธิบายมันว่าแบบมึงเป็นคนตัดหญ้าบอกโอ้
เออเออแล้วแหละ
sniper เนี่ยมันเป็นงานที่ดีนะเว้ยผมบอกว่าเออเป็นงานสุจริตที่ดีนะเว้ยกูรับรองแล้วมึงจะไม่อดตายแน่นอนเพราะ สุดท้ายแล้ว
someone is going to want someone dead.
ยังไงก็ต้องมีใครอยากให้ใครตายอยู่ดี
Oh. Yeah. Yeah, no, I'm not a crazed gunman, Dad. I'm an
อันนี้กูควรจะแปลว่าอะไรวะแบบ
บอก sniper คืออะไรมันกำลังคุยโทรศัพท์ปะ
Yeah.
บอกใช่ใช่โอเคคือมันกำลังคุยกับพ่อใช่ไหม
อืม ฮะ อะไรวะ
มันโทรคุยกับพ่อมันอยู่
คือเป็นนักฆ่าแบบมืออาชีพอะแต่ว่าพ่อโทรตามไป
อ๋อเหี้ย
Yeah, no, I'm
บอก
เหี้ยเลย
not a crazed gunman,
พ่อผมไม่ใช่คนโรคจิตไล่ยิงไล่ฆ่าคนพ่อผมเป็นนักฆ่าพ่อ
Dad. I'm an assassin.
เหี้ย
What the difference being?
พ่อก็ถามแบบไม่มันต่างกันยังไงไงเฮีย
ต่างกันยังไงล่ะพ่อก็อันนึงมันคืออาชีพอันนึงมันเป็นโรค
อาการทางจิตเนี่ย
เป็นอาการทางจิตพ่อ
One is a job and the other's mental sickness.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
I'll be honest with you. My parents
กูบอกตามตรงนะพ่อกูนะไม่ค่อยเข้าใจอะไรกูเลยว่ะ
กู
เย้
do not care for it. I think his mate saw me.
เอออันนี้ไม่ใช่
Yes, he did.
สรุปว่า ก็ไม่มีอะไรเมื่อกี้
Feelings? Look, mate, you know who has a lot of feelings? Blokes who bludgeon their wife to death with a
อันนี้ไปยังไงดีวะ อันนี้ก็ไม่ได้อะไร
อันนี้มันก็เป็นอธิบายว่าแบบว่าแบบมันมีคนแบบว่าเอา
golf trophy.
เออ
ก๊อปขับไปตีหัวคนตาย
คือแบบเหมือนแบบ
แล้วก็อธิบายความต่างแล้วบอกว่า professional กับ
คืออันนี้มันคือโชว์แบบโชว์นิสัยตัวละครตัวเนี้ยแบบว่าเออ
ไอ้นี่มืออาชีพมันต่างกันยังไง
Professionals have standards.
มืออาชีพอะเราต้องแบบว่าไม่ทำอะไรให้มันแบบเลอะเทอะต้องแบบสะอาดจะต้องแบบว่ามี มาตรฐาน
Be polite.
ต้องแบบสุภาพเนี่ยว่าฆ่าคนแล้วต้องแบบยืนเคารพศพ
Be efficient.
ต้องแบบว่าอะไรแบบ
ใช้กระสุนครบทุกนัดยิงแม่นยำเลย
เออแบบ เออ ต้องแบบ ใช้แบบความพยายามให้คุ้มค่า
Have a plan to kill everyone you meet.
มีแผนว่าจะฆ่าคนทุกคนบนโลกใบนี้
อันนี้แบบเป็น fun fact เฉยๆเลยแบบชื่อคลิปมันชื่อว่า Meet the Sniper เว้ยซึ่งนั่นแหละ Plan to kill everyone you meet ก็คือแบบว่าเจอใครก็ฆ่าก็คือมันมาเจอเราอะที่เป็นคนดูมันก็ยิงเราทิ้งด้วยเออนี่แบบ fun fact เล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วก็
Dead.
เฮีย
<laughs> พ่อ
Dead.
พ่อ
เอาแม่มาคุยด้วยพ่อ
Put mum on the phone.
เอาแม่มาคุยด้วยไอ้กูไม่อยากคุยกับมึง
เมื่อไหร่ตลกอีกเราจะดูให้ครบเลยไหม อันอื่นไม่ค่อยหา
มันส่วนใหญ่มันเท่ไอ้เหี้ย
เออเราคลิป react
อันปั่นๆมันไม่มีอะ Soldier อะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไอ้เอวี่ชอบ
Heavy อะ
ไอ้เต้ก็ชอบตัวละครตัวโง่ๆเดินถือปืน
พวกสมองน้อย
เออสมองทึบเอ้ยจริงๆแต่เอาจริงคือ Heavy มันไม่ได้โง่นะมันแบบ มันจบ
Heavy นี่คือแบบว่าแบบเก่งแบบฉลาดรองมาจาก
มันจบ
engineer
มหาลัยแบบจบแบบจบกวีมาแบบเป็นคนจบกวี
จริงดิ โอ้
แบบ
หน้าตามึงจุกเกาหลี
<laughs> เออ
โอ้โห
ไม่มัน
ก็มีรัสเซียเลยเราไปเล่น
อือหือ
คือมันจบอะไรวะแบบมันคือมันชื่ออะไร
เชี่ย
literature อ่ะมัน
อืมนั่นแหละกวีแหละถูกแล้ว
เฮ้ยไม่อยากเอาโคม search เลยสัตว์เจอกู search ตัว L กูจะเจออะไรได้บ้างวะฮะ
อะไรวะ
ไม่รู้เดี๋ยว search
I am heavy weapons guy.
League of Legends พอนเนี่ย
เดี๋ยวแปลกัน
I am heavy weapons guy.
ผมคือ <laughs> พลอาวุธหนัก และนี่ก็คืออาวุธของผม
And this is my weapon. She weighs 150 kilograms
ปืนกระบอกนี้มีน้ำหนักถึง 1,500 กิโลกรัม
and fires $200 custom
ยิงกระสุน
tool cartridges at 10,000 rounds per minute.
7.22 อันนี้อาจจะไม่ชัวร์นะอาจจะผิดพลาดแต่ช่างแม่งเอาแค่ message ได้ก็พอละ
อืม
It costs $400,000 to fire
คุณต้อง จ่าย 400,000 เหรียญเพื่อยิงอาวุธนี้เป็นเวลา
this weapon
12 วินาที
for 12 seconds.
งง
ไม่เกี่ยวคือแบบมันก็ แค่
Oh my God.
เหมือนแบบไม่มืออาชีพแบบนั่งอัดคลิปแล้วก็ไปยืนขำเหี้ยไม่รู้
Who touched Sasha?
อืม
ใคร
มันคือมันอัดทิป
God.
ใครมาแตะปืนกู
อันนี้คือแบบมันอัดคลิปเหมือนเราอัดคลิปโง่ๆแล้วก็ทำตัวโง่ๆแบบเราแบบไม่ สนใจเหี้ย
Touched my gun!
เชี่ย
นี่ประโยคโคตรเท่เลยเนี่ยมันทำให้กูชอบเฮฟวี่นะเนี่ยจบกวีเนี่ยต้องแบบนี้เลยเว้ย
Some people think they can outsmart
คนบางคนเนี่ยคิดว่ามันสามารถ ทำอะไรวะแบบเอาสมาร์ทอะไร
มันสามารถจะฉลาดมึงคิดว่าแบบว่า คนบางคนมาคิดว่ามันอาจจะฉลาดกว่ากู
me. <laughs> Maybe.
ก็อาจจะใช่นะ
ก็อาจจะใช่
Maybe.
แต่มึงไม่มีทางฉลาดกว่ากระสุนกูได้แน่นอน เลย
I like to make one that can outsmart bullet.
<laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย
ก็ประโยคไม่เท่นะไอ้หรอมึงอาจจะคิดว่ามึงอาจจะฉลาดกว่ากูนะแต่มึงไม่มีทางฉลาดกว่ากระสุนกูได้แน่นอนเลยมันก็ยิงใหญ่เลย
โง่เกิน ไอ้เชี่ยเอ้ย
ร้องไห้ไปซะไอ้พวกโง่
นี่คือคนที่จบป.ตรีมาสองใบเลยนะมันเล่นไหม
Try some more.
Scout มันฝืดไหมสำหรับมึง
เป็น Scout มันไอ้ที่มัน Scout มันคิ้นเลยมันกลัว
เออมันฝืดอะ
Engineer เท่แต่ว่ามันไม่ฮา
Demoman
Demoman ก็ดีนะลองดูนะ
ตัวสุดท้าย จะดูอะไรมั่งแต่ตัวที่มันฝืดๆเราไม่ดูแล้ว
อืม
เฮียดูก็ครบแล้วเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่ตัว ครบ10 นาทียังไงเฮียโอเค
มันจะเปิดอยู่ไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
เปิดอยู่เกมมันไม่ตายจริงนะเกมแม่งอึดแบบอึดสัส
เกม วาว
คอมูแม่งดีเฮี้ยๆเลย
มันเป็นเกมของวาวปะ
What makes me a good demo man?
คอ มู Team Fortress แม่ง คือแบบทุกอย่างที่แบบว่า
โอเคมุกมาแล้วแต่
ทีมออนไลน์ไฟฟันนะ
คือมึง
มันเป็นเกมที่วาวสร้างปะเนี่ย
ใช่
อืมใช่
อืม
อ่ะมุกเดี๋ยวเล่ามุกก่อนบอก
เหี้ย
อะไรที่ทำให้กูเป็น นักวางระเบิดที่ดูที่ดีอย่างนั้นเหรอ
If I were a bad demo
ก็ถ้ากูเป็นนักวางระเบิดที่แย่กูคงไม่มานั่งคุยกับมึงตรงนี้หรอกไอ้เหี้ย
เหี้ย
man, I wouldn't be sitting here discussing it with you now, would I? Let's do it! Not one of you's gonna survive this! One crossed wire, one wayward pinch of potassium chlorate,
โอเค
สูตร ผสมระเบิดเลย
one errant twitch, and kablooey! They got a manky eye. I'm a black Scottish cyclops.
โอเคโอเค
They got more
เดี๋ยวนะอ่ะมึงฟังก่อน อันนี้คือมันเซ็นเซอร์ใช่ ไหม
than they got the likes of me.
มึงรู้ว่ามันเซ็นเซอร์ทำไมตัด
อ่ะกูรู้คือ
เออ
คำพูดบอกว่า เฮ้ยกูอ่ะเป็นนักวางระเบิดผิวชาวสกอตผิวดำที่มีตาเดียว มึงรู้ไหมว่าบนโลกเนี้ยมันมีสัตว์ประหลาดล็อกเนสเยอะกว่ากูซะอีก
เหี้ย
So,
ทำไมวะเดี๋ยว แล้วมันเกี่ยวเชี่ยอะไรกับล็อกเนส
ไม่คือมันบอกว่าแบบว่าแบบเออมึงรู้ว่าบนโลกนี้มันมีสัตว์ประหลาดล็อกเนสเยอะกว่าตากูซะอีกอะ
เหี้ย
ล็อกเนสต้องมีอยู่ ล็อกเนสต้องมีอยู่ตัวหรือสองตัวเพราะคนต้องเจอสองตัวแล้วมันเซ็นเซอร์เพราะแบบว่าแบบไอ้เหี้ยชาวสกอตแลนด์ต้องไม่เชื่อว่าล็อกเนสต้องมีจริงเว้ย ไม่เป็นเซ็นเซอร์แม่งออกมาทั้งแถบเลย
Dandy, so proud, so cocksure,
เหี้ย
คือไอ้เหี้ย Demoman ต้องเป็นสกอตแลนด์
prancing about with your head full of eyeballs.
เลย
Come and get me, I say.
เหมือนเอาความลับประเทศมาขาย
I'll be waiting on you with a whiff of the old brimstone. I'm a grim bloody fable with an unhappy bloody end.
Oh, they're going to have to glue you back together
โอ้ยผมต้องเอาพวกมึงมาแปะใหม่แปะกาวใหม่ในนรกเลย
in hell!
เหลืออะไรนะเหลือไพโร ไอ้แต่ไพโร
จำชื่อตัวละครได้เลยวะเนี่ยเชี่ย
ไพโลแม่ง มันมีอยู่แค่นั้นแหละเหี้ยตัวละครมีอยู่ไม่กี่ตัว
เออมีอยู่ 5 ตัว ไอ้ไพโรต้องบอกตลกไหมมันก็เท่ดูไปเถอะไอ้แค่คลิป react เนี่ย
ไพโลมันเท่
อย่าไปใส่ใจเนี่ย ทำไม YouTube กูมันแบบว่าสุดยอดอย่างเงี้ย fucking best channel ever อันนี้ไม่ต้องแปลอะไรไปแต่แค่แบบไม่มีมุกอะแต่ว่าดูภาพก็คือมุกแล้วเข้าใจปะ
อืม
คือมึงดูรู้เรื่องไม่ต้องแปลอะไรเลย
อืม
เขาตัวละครแม่งเป็นใบเลย
ฮะ
ตัวละคร
เชี่ย
ตัวละครมันไม่พูดเลย
เป็นใบ อืม
I fear no man.
แปลกันแหละกูไม่เคยกลัวใครมาก่อนเลย
But that thing,
แต่ไอตัวเหี้ยนั่นน่ะ ทำให้กูขนลุก
it scares me.
No, I ain't talking about that freak.
เออกูคงไม่ไปพูดถึงมันหรอกมันไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
All right? He's not here, is he? How do I get this thing off?
One shudders to
ไม่อยากคือแบบคนไม่อยากจะคิดหรอกว่าอะไรมันอยู่ภายใต้หน้ากากกันแก๊ส
imagine what inhuman
ปีศาจร้ายอะไรอยู่ใต้หน้ากากอันนั้นมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจมุกที่มันกำลัง set up อยู่ป่ะเนี่ย
อะไรวะ
มันกำลังเซตว่าโอ้โหทีนี้แม่งน่ากลัวมึงเป็นปีศาจ
ไอ้เหี้ยแบบมันน่ากลัวแบบไม่มีใครอยากไปยุ่งไง
อ๋อ หน้ามึงบอกว่าน่ากลัวแน่นอนโฉดชั่ว
เออ
ว่ามึงเป็นคนชั่วโอ้โหคนที่โหดเหี้ยมอะไรขนาด
thoughts lie behind that mask.
แบบขนาด spy ที่เป็นคนที่แบบสุขุมที่สุดในทีมยังจะแบบว่าไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะไปยุ่งกับไอ้เหี้ยเลยวะ
สปายเนี่ยสุขุมมันไม่ใช่บ้าโรคจิตไล่แทงหลังคนหรอวะ
ใช่ใช่
ไม่มันก็ไอ้เหี้ยมันก็ที่สุดในทีมแล้วไอ้เหี้ยมันก็เป็นคนที่แบบว่าแบบนิ่งที่สุดในทีมเลย
อ๋อ
อันนี้คือแบบว่าเนี่ยเป็นคนแบบเผาไฟคือโหดเหี้ยมแบบโหเป็นคนที่แบบไร้เมตตาไร้ปราณี
อืม
Of chronic and sustained cruelty.
ดูหัวมันนะ โลกสดใส
เหี้ย
โลกอันสดใส คือมันเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ว่าสิ่งที่มันทำมันเหี้ยม
มันไม่รู้มันทำอะไรเลยมันมองว่าทุกอย่างมันน่ารักเลย
เหี้ย
วิธีการเล่าเรื่องไม่เท่สัตว์เลยเฮียทีมวอร์เท
<laughs>
เท่เลย
แบบเพลงจบคลิปโอ้โหสุดยอดเลยโคตรคาวบอยเลย
คือแบบวิธีการเล่าเรื่อง
แม่งโง่
เอ้ยแล้วไอ้ เอ้ยเท่ตายเลย <laughs> แต่มันเท่มันโง่เลย เหลือ soldier เหลือ engineer เหลือ scout ไม่เป็นไรปะ
ไม่ใช่คน
เหมือนมั้ง
คิดแม่ง
เออมันเจ๋งไงเอ้ยช่างแม่งให้มันดูให้หมดไปเลยก็ได้นั่นแหละ
นี่
scout อ่ะข้าม
สเกล
scout ข้าม scout ไปแล้ว ไอ้เหี้ย soldier ไปแล้วเนี่ย เหลืออะไรนั่น
ข้างบน Soldier engineer ข้างบน
ช่างแม่ง มาเดี๋ยวกลับกดกลับ
ตัวละครต้นแบบโอเวอร์
ใช่ใช่ ไม่ก็ยังดีนะ
If
มึงจะแปลยังไงดีวะ กูมันไม่ขำอะแต่ว่าล่ะมึงแปลได้ไม่รู้อะไอ้ที่เอาก็ไม่ขำให้กู
คิดแล้วอยากไปตั้งป้อมเลยเชีย
มันอันนี้มันแบบว่าเขาเรียกว่า อะไรวะ
fighting is sure to result in victory, then you must fight.
เอา Art of War แบบมาสอนนะมันสอนนักเรียนอยู่อะ
สอนเด็กใหม่อยู่
สอนนักเรียนรบเออ
เอออ่ะเดี๋ยวกำลังสอนเด็กใหม่แบบเอ้ย
Sun Tzu said that, and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it.
ฝึก ทหารใหม่อะไร
And then he perfected it so that no living man could best him in the Ring of Honor. To the left! Maggot! Right out! Right out! Go, go, go! Then he used his fight money to buy two of every animal on Earth. And then he herded them onto a boat, and then he beat the crap out of every single one.
จริงๆเนี่ยมึงควรจะเอาเป็นซับเลย
เราไม่รู้จะแปลมุกให้มันแล้วนะ
<laughs> And from that day forward, anytime a bunch of animals are together in one place, it's called a zoo.
ไม่มี มุกเลยซ้ำไอ้เหี้ยเลย มีแม่งมีแบบแม่งมี fight line ตอนจบ คือไอ้เหี้ย soldier มันบ้าไปเลยมันแบบสติมันแบกไอ้มันสติหายหมดแล้วแล้วคือแบบว่าแม่งไม่ได้ฝึกวิธีมันแม่งเอา
ดูจากไอคลิป spy เข้าฐานก็ใช่แล้วเชีย
<laughs> แม่งเอาหัวศัตรูมาแบบมาฝึกเลย
เชีย
แต่มันเก่งนะเนี่ย
Unless it's a farm.
ตัวละครไม่มีเอกลักษณ์
เออใช่ไหมไอ้ feel แบบคนที่แบบไม่เคยเล่นแบบมาก่อนแบบมันคิดอย่างเงี้ย
มี story ใช่ไหมที่แบบ story ที่ดี
ที่แบบ
คือแบบแค่ดู trailer ก็รู้แล้วว่าแบบตัวไหนนิสัยเป็นยังไงแบบ
คือนิสัยมันชัดเจนนิสัยมันแบบว่าเอกลักษณ์มันชัดเจน
อะไรเป็นยังไง เออ
มัน contrast ดี
อ่ะจริงโอวอตมันก็ดีนะแต่แบบตัวมันเยอะไปแล้วอะคือมันต้องกระจายมันแบ่งเยอะ
อืม ใช่ใช่ เนี่ยตัวโปรดกูนะ
Hey, look, buddy. I'm an engineer. That
ไม่ใช่
อืม
means
ตัว spy ไหมอะ
ใช่ ไม่ Engineer ตัวโปรด
I solve problems.
ถึงแบบ personality อะ
อืมใช่ใช่
เราดูซับไทยกันเราต้องใส่เครดิตให้เขาด้วยปะ เหี้ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรอย่าง ซับไทย เอ้ย เฮ้ยลูกค้าตอบงานไหมไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยว
พบช่างแอร์
มันได้วะ
มีแต่ภาคไทยมันพิมพ์
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยแป๊บนึง
เฮ้ยมีภาคไทยด้วย
เอาไปลองพากย์ไทยสักคลิปแล้ว หลอนแน่นอนเลย
พบ มึงจะพบช่างแอร์จริงเหรอ
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
โอเค
มันพากย์นรกเหรอ
คงจะพากันลบอะไรนะมีพบช่างแอร์มาขนาดนี้
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ไอ้เหี้ย
matchmaker
Maker is good for your life.
เขาจะด่าไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้เครดิตเขาไง ช่องเขาก็
เหรอ
เออ อะไร
คุณ matchmaker เนี่ย
เออเดี๋ยวให้เครดิตเขาไง เช้าเอาเช้าเนี่ยไม่แปะเราไม่แปะเราไม่แปะเราไม่เซ็นเซอร์คลิปนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนฟ้องไอ้สัสแตกไอ้เหี้ย แตกไอ้ช่องระเบิดไอ้เหี้ย
แบบ รายได้10 บาทนี่โดนฟ้อง4,000นี่
สวัสดีสหาย ฉันคือวิศวกรที่คอยแก้ปัญหาต่างๆ แต่ไม่ใช่ปัญหาด้านความงามนะ
feel มันไม่ได้นะ feel มันแบบ ไม่ได้ chill เท่าแบบว่าตัวละคร
เพราะมันเป็นปัญหาทางความคิดที่จับต้องหาอะไรไม่ได้ เลย
เท่ว่ะ
เอ้ยไปดูของธรรมดาได้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ให้เครดิต matchmaker อยู่ดีเราเป็นช่องใจดี
เสียง engineer มันเท่เสียงมันนุ่ม
จริงๆแล้วการให้เครดิตก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์ได้
เออมันต้องขอก่อนใช่ไหม
Hey, look, buddy. I'm an engineer. That means I solve problems.
เฮ้ยเราดูไปครึ่งคลิปเพี้ยมาเลย
ไม่ใช่เสียงเท่ทั้งสองฝ่ายเลยวะ
Not problems like what is beauty, because that would fall within
อ่ะมึงช่วยกันแปลดิเดี๋ยวเปิด แปลให้มันเท่อะเขาจะแปลแบบไม่ต้องเอามุกอะ
Hey, look, buddy.
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
I'm an engineer. That means I solve problems.
กู engineer เพราะกูแก้ปัญหายังไงล่ะกูเป็นนักแก้ปัญหา
Not problems like what is beauty,
ไม่ใช่ปัญหาว่าอะไรคือสิ่งสวยงาม
because that would fall within the purview of your conundrums of
ไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรใช่
philosophy.
ไม่รู้จะแปล แปลไปงงๆงี้แหละ
I solve practical problems.
เพอร์วิว
กูแก้ปัญหาแบบปัญหาจริงๆอะปัญหา
ฟิโซโลฟี
For instance,
อย่างเช่น
how am I going to stop some big mean mother hubbard
กูจะหยุดคนที่
ๆมันจะ
from tearing me a structurally
<laughs> กูจะหยุดคนที่แบบตัวใหญ่มาฉีกร่างกูเป็นชิ้นๆได้ยังไง
superfluous new beehive? The answer?
ใช้ปืนยังไงล่ะ
Use a gun.
คำตอบคือใช้ปืนนี่แหละ
And if that don't work,
ถ้ามันไม่ work
ก็ใช้ปืนเพิ่ม อีก
use more gun.
ใช้ปืนเมื่อกว่านี้ไง
Like this heavy caliber tripod mounted little old number designed by me. Built by tripod mounted little old
เดี๋ยวจะ ตัวสุดท้าย อย่างป้อมปืน
number designed by me.
heavy caliber ตั้งขาแบบนี้ ที่ออกแบบโดยกู
Built by me.
สร้างโดยกู
And you best hope
แล้วก็หวังว่า
not pointed at you.
จะไม่เป็นเล็งไปที่มึงนะโอ้เท่เลย
โง่
นั่งที่นั่งอยู่ตาฆ่าก็เป็น นี่คือเราเหลือแค่สเกลนะไม่ต้องมาดูแล้ว
ทุก
เอาป
ทุกตัวเอกลักษณ์ชัดเจนเนี่ย
ตัวสุดท้ายตัวนี้มัน เอาซับไทยเขาที่อยากให้มันดู expiration date แล้วเชี่ยต้องดู
อืม
มันได้เพราะว่า react คลิป react อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมานั่ง search ด้วย
เฮ้ยอยู่นี่ก็ปากไปเต้ react to Team Fortress 2อะไรวะ
มันก็มีคนทำอยู่
เออมันมี นี่นะครับ ถ้าคุณจะฟ้องช่องผมคุณต้องไปฟ้องพวกนี้ก่อนนะ เนี่ยหมอนะไปคนนู้นก่อนนะ ผมช่องกากใจเย็นๆ เหี้ยขำเหี้ยสัส
ก็แต่ฟ้องเราแล้วไอ้เหี้ยช่องไม่มีปัญญาจ่ายเลย
เกมไม่น่าฟ้องเพราะมันก็ทำให้กระแสเกมดีขึ้นชอบ
เนี่ยเดี๋ยวรู้เว้ยเดี๋ยวคนดูช่องเราจะไปเพิ่มเป็น28 ล้านคนเว้ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะแบบบูมไป แล้วแบบพอทีนี้ก็จะกลับมาเพราะว่าคลิปกูเลยเว้ยมึงคอยดู
เยี่ยมมาก
คนแม่งแบบดู react เหี้ยตลกสัตว์เลยยัดแม่แล้วแบบ กลับมาได้โหลด Team Fortress กันแบบเยอะ Team Fortress ได้ตัด Team Fortress 3คน เป็นเกมแรกที่วาวออกภาค3เพราะว่าช่องกูเลย
ที่
ดูช่องผมไว้นะครับนี่
เหี้ย
Remember มาไอเกียช่อง RollingLobster RollingLobster G5P จำช่องผมไว้นะคลิปบูมก็ช่องนี้เลย
เอ๊ะ
ซับไทย
อืม
ซับไทยกันแหละนี่ซับไทยแล้วเหรอ
ดูกัน
เดี๋ยว
ไม่มีซับนี่
เช่เดี๋ยวเราไปดู expiration date เลยไปให้เต้มันดูคลิปสุดท้าย expiration date มันยาววะ
ยาวอยู่10 นาที
เดี๋ยวคลิปใหม่ก็ได้มาเรามิวคอนเทนต์นี่ฮะคอนเทนต์แมชชีนนี่ก็ พบไอ้ก้างเชี่ยแล้วขอซับไทย ซับไทยลูก
ไม่มีแต่ภาคไทยไม่ทำซับไทย
ช่างแม่งกูข้ามแล้วสเกลไปไม่ต้องดูหรอกเอาว่าตัวมันกระจอกอะเต้
เนาสายเยอะ
คลิป
พบจ่าเฉย
ชอบจ่าเฉยเชี่ยเอาใหม่ไปคลิปกัน